ขอแบบเผลอๆรูปได้ไหม หนึ่งสองสามสามสามเดี๋ยวนะกล้องเดียว three โอเค
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่จะเปิดให้ทางที่ สี่ ก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีการแสดงชุดวนอุทยานทานตะวัน
เชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
ค่ะก็มาตั้งบูธที่ผลิตภัณฑ์ด้วยกันเลยค่ะพี่เอ็ม
ครับรู้สึกว่าสวยงามกว่าทุกปีเลยนะครับ
ใช่ปีนี้คือสวยมากๆ
แสดงชุดวนอุทยานทานตะวันบานครับผม
การจังหวัดปทุมธานี ประธานในพิธี คุณวิเศษ วิศิษฎ์วิญญู กรรมการผู้จัดการบริษัท ซีพีแรม จำกัด รองกรรมการผู้จัดการบริษัท ซีพีแรม จำกัด รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานในพิธี เปิดงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่สี่ในวันนี้
กล่าวถึงมุมมองและแนวทางในการร่วมส่งมอบความเป็นอยู่ที่ดีให้ทุกคนครับขอเรียนเชิญคุณวิเศษครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิเศษด้วยครับ
เรียนท่านภาสกร บุญญลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ท่านรัตยา อาจหาญ
ทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงนะครับ จริงๆแล้วต้องเรียนว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่ง นะครับที่ส่งเสริม ในเรื่องของทานตะวันนะครับ สมัยเป็นนายอำเภอแก่งคอย ส่วนไม่ว่าเป็นส่วนราชการก็ดี หรือส่วนภาคเอกชน เมื่อมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถดึงคนเข้ามาในจังหวัด นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับก็ขออนุญาต สองหนึ่ง ปักป้ายไปเลยครับ โอเค
ของ ซีพีแรมนะคะตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนไปเข้ากิจกรรมรับความรู้นะคะ
ครับ
แล้วก็รับต้นกล้าอ่อนของทาง ซีพีแรมด้วยค่ะ
ครับเนี่ยปีนี้จัดมาอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับมีอ๋อมีกลุ่มแรก
มีการจัดงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงในช่วงเดือนธันวาของทุกปีนะคะ
ครับผมก็ น่าจะมีทุกวันนะโดยเฉพาะ อาจจะต้องระมัดระวังในการเดินด้วยนะครับเท้าพลิกเท้าแพลงก็
เหงื่อเป็นระยิบเลย
ต้องระวัง ครับปรบมือบ๊ายบายให้กับเราหน่อยครับปรบมือครับสวยงามสวยงามมาก
เด่นมากเลยนะคะตัดกับน้อง
โอ้โห
ร้าน วิสาหกิจชุมชนรวงข้าวจะเป็นร้านที่เป็น signature
ขอบคุณทางบริษัท ซีพีแรมนะครับที่ได้จัดกิจกรรม ทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดรวมพี่น้องประชาชนนะครับได้มาท่องเที่ยว ดูบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็ในส่วนของบริษัทเองก็ส่งเสริมในเรื่องของแปลงนาสาธิตนะครับแปลง